เดี๋ยวนี้แอนขับไปเลยนะเออมึงจะเปิดเยอะกูมองนมเออมึงดึงขึ้นมาเลย พุงพุงเออดึงแค่นี้พอพุงไม่อยากดูนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ทำไมพุงล้ำหน้า
นี่ไม่ไม่ธรรมดาเนี่ยเป็นของแล้วเนี่ย แตกขึ้นมาละ อีกแป๊บนึงขึ้นหลังหูละ
เขาเรียกว่าแผนที่กลัวหลงกลัวหลง
กลัวผัวไงเวลาผัว
ตัวหลง
หาดสายป่าน
เอ้ยไปไหนวะ
สายป่าน มีผัวที่ไหนอะไรไม่มี
เออไม่มีโทษที
เอาเข้าแล้ว
เอาจริงเหรอนี่คุยเล่นกันสนุกสนานโอ้โห
ไอ โอ้เล่นมุกท้อง
พี่อย่าเข้าอย่างนี้ดิ
แล้วเล่นมุกท้องลายด้วย
ไม่ดี โอ้โห
โอ้ สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
แม่งสามเทปสามคันไปอย่างนี้ทุกคันเลย
ไม่ไหวแล้วนะ
เอาคันนี้มึงนำมั่งสองคันกูนำมาพอแล้วคันนี้มึงเปิดมั่ง
พี่เล่น โอ้โหอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะแอนเตอร์อยู่ที่เหมือนเดิม Top Ten Garage ค่ะรถสวยคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมการันตีคุณภาพโดย
ดีดี
คิว ซี คิว เอ มีใบประกอบวิชาชีพรับรองด้วยอ่ะทำไมคะพี่ดูแต่ข้างหลังเหรอทำไมอ่ะ
พูดไปเลยพูดไปดูหลังมึงเฉยๆว่านมใหญ่ขนาดนี้หลังไม่เจ็บบ้างเหรอวะ
หลังไม่เจ็บพี่แล้วพี่จะอะไรกับหลังหนู
เบนซ์เอาผ่านไปแล้วคราวนี้เรามาดูรถที่แบบใครๆก็ซื้อได้
ใช่ ใช
ให้ ซี อีโอ
่
พูดครับพี่ท็อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงกลางพี่ท็อป ฮอนด้าเมืองอ่าไม่มีใครแก้กูเลย
City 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 ครับผมครับ
เออถูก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  Honda City
ครับ
คันนี้รถปี
สิบครับ
รถดูเครื่องก่อนเลย
ครับ อะไรครับโดนอะไรครับ
คิดถึงคิดถึงเมีย เมียขับรุ่นนี้
อ๋อโอเค
เดี๋ยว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  เดี๋ยวที่แล้วมึงยังบอกมึงยังมีลูกเลยเมียไปไวขนาดนั้นเลย
เห็นรถแล้วคิดถึง ตอนนี้ทำงานอยู่
อ๋อทำงานอยู่
เห็นรถรุ่นนี้แล้วคิดถึงตลอดเลย รุ่นนี้พี่ท็อปหลอกผมไม่ได้นะเว้ย
ครับผม
ทำไม
ผมซื้อให้เมียผมนะเว้ย
แน่
โอเค
ผมนี่รู้ไส้รู้พุงรุ่นนี้หมดนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
ครับ
หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
ครับ
แอล สิบห้า
พันสิบ
สิบปี
ครับผมเป็นตัว
สิบปี
เอส วี ตัวท็อปสุด
เป็นตัวโครงการรถคันแรกอะ
ครับผม ครับผม
จ้ะรถคันแรกในยุคนั้นจะเป็น
ใช่
Honda City Vios Jazz อะไรเงี้ยไม่เคย
ครับผม
ไม่เคยดมแก๊ส
ดมแก๊สไม่แต่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่ารถพวกนี้ มันทน
ค่ะ ใช่
ครับ
นะบอกเอนเตอร์บอกท่านผู้ชมนะครับมันทนมาก
ครับ
แต่โอเคมันอยู่ที่การรักษา มันอยู่ที่การใช้งานของเจ้าของเก่า
ใช่
แต่ถึงจะใช้งานถ้าไม่แย่สุดขีดอะ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีคำว่าพัง
ครับผม
ถ้าคุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวปกติโอ้โหพังยากมากครับ
อ่าฮะ ครับ
ซ่อมโคตรถูกไม่ต้องคิดอะไรมาก เหมาะสำหรับชีวิตสุภาพสตรีใช้ชีวิตในเมืองเป็นพนักงานออฟฟิศลืมภาพแอนเตอร์เป็น
ครับ
เอ็ม ซี ซะ
อ่าฮะ
เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานออฟฟิศใส่เสื้อ
เออ
เรียบร้อยต้องเรียบร้อยอ่าค่ะ
ไม่ใช่ฮะรูดลงฮะบ้านผมเรียบร้อยรูดลง
อ๋อ อ๋อเรียบร้อย
พี่ท็อปเบาได้เบา เทปที่แล้วเมียมาคอมเมนต์ข้างล่างเข็นชนกันไปก็ตามสบายเลย
ครับผม
อะไรถูกท่านอยู่คอนโดคันเล็กนิดเดียวจอดขวางจอดอะไรได้หมดมันคล่องตัวแล้วอัตราการกินน้ำมันท่านผู้ชมครับเติม อี ยี่สิบ เต็มถังหลักร้อยแล้ววิ่งเนี่ยเติมวันนี้เต็มถังลืมต้องนั่งคิดว่าเมื่อไหร่จะหมดวะอันนี้เรื่องจริงแฟนผมใช้แบบเมื่อไหร่จะหมดวะแบบนี้เลยแล้วก็ขับนี่ไม่อืดอาดตามสไตล์ Honda มี VTEC นี่สาย VTEC เขารู้ดีคันนี้รถสิบปีขออนุญาตเดินดูรอบรถสีขาวมากับชุดแต่งตัวท็อปจะเป็นอย่างนี้จำไว้รถ Honda ตัวท็อปจะเป็นขอบสิบหกถ้าเป็นตัวรองท็อปจะเป็นสิบห้าสีสันดีเสาอากาศมาแต่นี่ยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายใช่ไหมเพราะถ้าตัวสุดท้ายจะเป็นเหมือนแฟนผมจะมีไฟที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่า
สองขีด ครับผมข้างหลังจะมีไฟทับทิม
อ่า
ค่ะ
ดูท้ายกันหน่อย
นี่เปิดท้าย
หลอกผมไม่ได้นะรถเขาสะอาดกับคนเยอะเลยอ่ะเพราะเมียผมล่าสุดเนี่ยเปิดฝาท้ายตรงมุมเนี้ย
ครับ
ค่ะทำไมคะ
เห็ดเผ็ดขึ้นแล้ว
เผ็ดขึ้น
แสดงว่าเขาเป็นคนที่รักธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
อ่
ครับผม
nature เขาเป็นคนอย่างนั้น
า
ครับ
ผัวมันเปิด car care แท้แม่
รถสะอาดไหม หัวเปิด car care
ก็ไม่ไปล้าง โอ้ไม่เดิมเลยว่ะเดิมว่ะเดิมแม็กไลท์ดีหมดซอกเซิร์กสวยหมดเลยนะ มันเป็นรถที่แบบสามัญประจำบ้านเนาะ
ใช่ครับ
คิดอะไรไม่ออกก็
ค่ะ ก็เซ็ต
ซิตี้
ตัวท็อปจะเป็นข้างในสีดำ City เนี่ยถ้าเป็นตัวรองท็อปหรือตัวต่ำเนี่ยจะเป็น
ก่อนหนังด้วย
two-tone ใช่ไหม
ค่ะ
จะเป็นดำเบจมีสองสี
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นเบาะหนังแล้วก็จะมีเบาะผ้าอย่างแฟนผมเป็นรุ่นเบาะผ้า นี่ผมอะไรจะเป็น multifunction ผมนั่งผมรู้เลยเนี่ย
คะ
คิดถึงเมียเป็นห่วงเมีย ตำหนิเสน่ห์ของรุ่นนี้บอกเลย
ค่ะ
โลโก้จะลอก
ครับ
ใช่
แม่คือเรื่องปกติ
ค่ะ
ครับ
ปุ่ม multifunction จะลอก
ค่ะ
ครับ
เรื่องปกติ
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนได้ไหมโลโก้เปลี่ยนได้ครับแต่มึงต้องซื้อทั้งไอ้นี่ครับมันแงะอันนี้ไม่ได้แต่มันมีของแต่งใช่ไหมพี่ท็อ
อ่าฮะ
อ่
ปที่เป็น
มีครับ
า
สติกเกอร์เฮดแดงแปะเข้าไป
ใช่
ค่ะ
ใช่
มันก็จะดูไม่รู้ละ multi นี้น่าจะเบิกได้นะ
เนียนไปเลย ค่ะ
ชิ้นนี้น่าเปลี่ยนได้ multi นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนวิทยุรุ่นนี้ไม่มีซีดี
ค่ะ
รุ่นนี้เป็น เสียบ USB ตัวท็อปจะเป็น
เออ
black piano
แน
เป็นสีดำห่มด
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
ตรงนี้เป็นสีดำหมดหน้าจอจะเป็นจากสีแดงจะเป็นสีฟ้า
นี
ครับ
อันนี้รุ่นก่อนตัวใหม่จะเป็นสีแดงผมรู้นะครับมันคือรถเมืองอะ
่ ค่ะ
อ่าใช่
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วอะ
ครับ
วิ่งไปแล้ว หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลสิบปี
ค่ะ
ครับ
วิ่งน้อยรถภรรยาผมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมวิ่งไปแล้ว
อืม
แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนั่นก็ว่าน้อยแล้วนะรถแค่เจ็ดปีนะ
ไป ค่ะ
อ่าฮะ
ถือว่าคันนี้น้อยกว่านะเพราะคันนี้สิบปี
ครับผม
หนึ่งแสนสามพัน
ครับ
แสดงว่าคันนี้สภาพโอเคเลยเสียงเสียงเครื่องยนต์ เสียงนี้เลยอันนี้ติพี่ท็อปเลยติกันต่อหน้า
ทำไมคะ
ครับ
ไอ้นี่ไปไหนครับบังแดดฮะ
บังแดดใช่ไหมฮะเบิกใหม่ครับเพราะว่ามันมาแล้วฝาพลาสติกมันหัก
ฝาพลาสติกกระจกขามันจะหักนี่ก็เป็นจุดตำหนิเสน่ห์ของซิตี้เขาเ
ค่ะ
ครับ
พราะสุภาพสตรีเปิดปั๊บเปิดโป๊ะฝาแผ่นปิดจะหัก
ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะเหลือกระจกเพียวๆ
ใช่ครับ
ใช่
เวลาคนมาดูรถเปิดมามันดูไม่เรียบร้อย
อ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้แยกขายกระจกนี่
ค่ะ
ครับผม
มันขายทั้งแผ่นนี้เลยเพราะฉะนั้นสองฝั่ง
ใช่ก็เบิกมาละใช่ครับ
ค่ะ
รถเมียผมก็ชิบหายครับ
อ่า
ครับ
แต่เปลี่ยนมาก็ต้องบอกคุณลูกค้าที่ซื้อไปก็ต้องใช้มันระวังหน่อยนะครับ
ค่ะ อ่า
เปิดค่อยๆ
มันเปราะบาง
ใช่
ถ้าแบบเอานิ้วดีขึ้นมาบ่อยๆหักครับ
ครับ
หักชัวร์ ตีอย่างหนึ่งนี่ตีเจ้านี่รายการเราเป็นรายการเดียว
อะไรคะ ค่ะ
พวงมาลัยมันบิดได้อะจัดการแก้ไขให้ได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ผมว่า position นี้คนเสียตังค์เขาอยากแบบ
ได้ได้
จัดการให้ได้
ค่ะ
ครับ
ที่เหลือไม่มีอะไรติแล้วครับเสน่ห์ของรถต้องมีตำหนิกันบ้าง
ใช่
อ่าฮะ
รถมือสองมันต้องมี
ครับ
ผมจะพูดคำนี้พี่ท็อปน้องแอนเดอร์ผมจะใช้ชอบใช้คำพูดว่าตำหนิเสน่ห์สิ่งที่มันควรจะเป็นจุดด้อยของรถแต่ละรุ่นมันมีนั่นคือรถที่ใช้งานแต่ถ้าอะไรที่มันมาดูแล้วมันใหม่เกินไปอ่ะมันใหม่ทุกอย่าง
ทำไมคะ
อ่าฮะ
ใช่
แล้วมันไม่ใช่รถ antique ถูกไหม
อ่า
มันไม่ใช่อย่างรถ Land Cruiser พี่
ค่ะ
อ่าฮะ
มันไม่ใช่อย่าง จี ที อาร์
อ่าฮะ
ไม่ใช่อย่าง Z ไอเนี้ยเริ่มสงสัยแล้วว่าหนึ่งคือดีจัดเลยสองคือ แปลกๆเว้ย
ครับ
ผมพูดถูกไหมครับพี่
ค่ะ
พูดถูก
เพราะมันเป็นตำหนิเสน่ห์ของรถเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากได้แบบกิ๊บๆทุกอย่างเนียนๆแนะนำโชว์รูมครับ
ค่ะใช่
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเอาราคาสมเหตุสมผลท่านซื้อแล้วสบายกระเป๋า
ครับ
มาที่นี่เลย
ใช้ต่ออีกสิบปีผ่อนเบาๆสบายๆต้องเลือกรถแบบนี้ราคาตั้งไว้ที่
สองเจ็ดแปดครับผม
สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน
แปดพันบาท
การฟรีดาว
ฟรีดาวผ่อนสี่ปี เจ็ดพัน
ค่ะ
ครับ
หกสิบ งวด หกพัน
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดสิบสอง งวด ห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่
ครับ
งวด
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าร้อยผ่อนอย่างกับมอไซค์เลยอ่ะ
ครับผม
ใช่
ครับ
แต่ถ้าดาวสี่ปีจะถูกกว่านี้อีก
ใช่ครับ
ถูก
สี่ปีจะไหลลงมาเหลือ หกพัน ปลายๆเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ซื้อได้แล้วเงินเดือน สองหมื่น ผ่านเลยเงินเดือน สี่หมื่น เนี่ยสบายสบายไฟแนนซ์นี่ว่าสวยๆอย่างนี้เลยสวัสดีครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะฮะรถที่ออกจาก
ครับ
Top สิบ Garage ไปนะฮะถ้าตรวจสอบได้ว่า ชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลข พวกนี้ผมซื้อคืนหมดเพราะผมจะถือว่ามันเป็นรถที่
ผิดกฎหมายนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมบอกแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่อิดออดถ้าท่านเจอท่านแจ้งมาอันนี้ต้องเข้าใจเราด้วยนะครับขอตรวจสอบนิดนึงว่าเฮ้ยใช่เว้ยแล้วท่านรับตังค์คืนเลยหรือท่านจะซื้อรถคันอื่น
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ในเต็นท์ต่อผมว่าพี่ท็อปให้ราคาพิเศษต่อเนื่องต่อไป
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ไม่มีปัญหาสองคือ ฟรีทุกอย่างโอนกรรมสิทธิ์ฟรีจากไฟแนนซ์
ใช่ ใช่
ฟรีพรบอบโอโซนขัดสีคาดูบ้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อะไรท่านเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดท่านไม่สะดวกรับรถ
ครับ
ไปส่งท่านถึงหน้าคอนโดได้
อ่า
ครับผม
ส่งได้แค่ลานจอดนะครับเพราะ corridor ห้องเข้าไม่ได้ราคานี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ครับผม
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าผมไม่ลองขับ
อ่ะฮะ
ใช่
แล้วมันใช่หรือเปล่าลองผมไม่ได้
ครับ อ่ะครับผม
ผมซื้อให้เมียผมขับ
ครับผม
แต่คันนี้ส่วนก็รถเมียผมเพราะว่ารถเมียผมเน่า
ค่ะ
คือ เอ็กซ์ โอ อ่ะผมทราบอยู่ว่าท่านที่ได้ติดตามเอ็กซ์
ครับ
โอ เขาชอบรถแบบไหนอันนี้ผมรู้นะครับแต่ว่าที่ผมซื้อมารถเดิมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยสภาพเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่พอมาทาง เอ็กซ์ โอ เขาอยากแต่ง
ซิ่งซิ่ง
เซ็งๆนะครับบอกเลยบอกว่าดูมาจากพี่เขาเนี่ยขอจัดทรงหน่อยได้ไหม
เซ็งๆบ้าง
เปลี่ยนล้อให้ท่านเลยลายยอดฮิตนะครับสามสี่ลายยอดฮิตในประเทศไทยจัดทรงให้ท่านยางใหม่ให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับหนึ่งเก้าห้า ห้าสี่สิบห้าจัดทรงให้ท่านตัดสปริงให้ท่านโหลดเตี้ยลงมา
ครับผม
จัดทรงให้ทุกอย่างแล้วก็รวมทุกอย่างไปในราคาไฟแนนซ์ไปเลยจัดให้
คือไม่มีการไปบวกเพิ่มไม่มี
ไม่มี
คือจบตรงนั้น
ค่ะ
ราคานี้รวมจัดทรงให้แต่ท่านบอกว่าตัดสปริงไม่เอาจะเอาโช้คก็ท่านก็เพิ่มสตางค์ซื้อโช้คมา
เลย ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทางนี้ก็จะไปใส่ให้
ครับผม
ติดตั้งให้หรืออะไรก็แล้วแต่ whatever กันไปนี่คือโปรโมชั่นพิเศษดีๆจากท็อปสิบสุดท้ายไปลองก่อนนะ
ผม ครับผม
ไม่ดีผมออกอากาศต่อนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณครับพี่ท็อปครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ น้องแอนนะ
ได้
แอนน้องแอน พี่โก้พร้อมไหมคะ
พร้อมจะที่รักจ้า
ได้ค่ะ
เมื่อยที่หายเนาะ
ลองเบรกดูก่อน ลองเบรกดู
ไม่ได้แดกกูหรอกกูกูคาดเข็มขัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้แดกกูง่ายกูคาดเข็มขัดแล้วแอนกูรู้
<laughs>
นี่เข่ากูทั้งดันขาซ้ายกูทั้งยันเบลกูก็มีมือกูก็จับแดกกูไม่ได้เอ็นเตอร์
เออ
เฮ้ยแต่นั่งดีนะ
ใช่ไหมเป็นไงพี่
fitting นั่งกว้างกว้าง
รู้สึกแบบอยากทำงานแบบออฟฟิศเลยอ่ะ
ปังปังปัง ไม่แล้วเวลาแบบจะลุกเนี่ยสบาย
ค่ะ พี่คะ หนูว่าหนูได้เงินแสนจากพี่โก้แน่นอน
ทำอะไรวะ
นมหนูแตก
อ๋อ
ไหนเราต้องลองเบลนิดนึง
อืมไม่ได้แดกกูหรอก
เอ อ พี่โก้คะเป็นไงบ้างอ่ะสบายเทียเกียร์
เฮ้ยโอเคผมว่าซิตี้ไม่มีอะไรหรอกครับ
เสียง
รถใช้งานมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ดีค่ะเสียงนิ่มนะไม่คือไม่มีเสียงอะไรแบบกิ๊กกักกิ๊กกักอีกอดเดี๋ยวหลอดไม่มีเลย
สิ่งที่ผมไม่ชอบมันเนี่ยคือวิทยุ
คืออะไรคะทำไมอ่ะ
มันไม่มีซีดี
อืม
มันเป็นแบบ Data Access อ่ะเออมันเป็น
อ๋อ
USB เสียบอะไรเงี้ยแต่ข้อดีก็คือชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ
ค่ะ
City ไม่ต้องพูดอะไรกันมากในเรื่องของความประหยัด ในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคา
แต่อันนี้ถือว่าแตะเบรกเบรกดีการเลี้ยวพวงมาลัยก็แค่อย่างเดียวมันก็คือแบบมันยบยบนิดนึงแค่พวงมาลัยตรงนั้นเอง
แอนมองซ้ายดิแอนเบรกทีดิเบรกที
พี่เหมาะ
อีกทีถึงเลย
โอ้ยไม่เห็นถึงเลยพี่นิ่มค่ะแอนเตอร์ชอบนิ่มสบายขับไม่มีอะไร
ไอ้ ไม่มันคุ้มอยู่แล้วแอนเตอร์รถมันเล็ก
แค่ตรงนี้เอง
ใช่แล้วเขาเบิกให้มาอยู่เขาเบิกให้
เขาเบิกให้ใหม่อยู่แล้วช่วงล่างไม่มีโครงเคงออดแอดออดแอดเสียงน้องแนงน้องแนงไม่มีเลยพี่โก้ให้กี่คะแนน
ผมให้ความคุ้มค่าคะแนนคงไม่ให้
อืม
ผมว่าท่านต้องซื้อ
แอนเตอร์ว่าคุ้ม
สีสวยสีขาว
ใช่
รถข้างในเป็นเบาะหนังซึ่ง มันเป็นตัวท็อปด้วยอ่ะล้อสิบหกอ่ะ
สำหรับคันนี้ค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน แอนเตอร์ถือว่าคุ้ม ผ่อนนี้ก็สบายๆ คือเอาง่ายๆ ถ้าเงินเดือนหมื่นเดียวก็ซื้อได้แล้ว ผ่อนกันยาวๆไปเลย แปดสิบสี่ งวด
ใช่
เออ เดี๋ยวพี่คะ
ครับผม
แอนได้นมใหม่แน่นอนพี่เชื่อดิ <laughs> อ่ะคุ้มค่ะมาได้เลย ก่อนที่จะมาโทรมาก่อนเลยนะคะเป๊ะ
ศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ สี่สามสามสามก็ได้
อ่าแล้วแต่
นะครับการันตีคุณภาพโดย คิว เอ คิว ซี มีใบประกอบวิชาชีพนะครับเพราะฉะนั้นมาอุดหนุนก็ได้ Top สิบ Garage ยังมีหนึ่งคันกันสุดท้ายของ
ค่ะ
Top สิบ ในการถ่ายทำครั้งนี้เป็น
ค่ะ
รถกระบะทางของแอนเตอร์เขา ตัวใหม่เพิ่งออกเรามาดูตัวเก่ากันก่อน
ใช่ ค่ะว่าเป็นไง
รถยูทครับคันต่อไปนิสสันนาวาร่าจะเป็นยังไงวันนี้ลากันด้วยซิตี้เดี๋ยวครั้งหน้าพบกับนาวาร่าวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก่อนมาก็โทรมาก่อนด้วยสวัสดีค่ะ
จ้ะ